สวัสดีครับสำหรับเป็นคลิปวงจรไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์นะครับห่างหายไปพักหนึ่งนะครับด้วยปัญหาส่วนตัวนะครับ ขอบคุณ YouTube นะครับ ขอบคุณ แฟนคลับที่คอมเมนต์เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ เจอปัญหาเยอะทำตัวอ่อนแอก็ยิ่งมีปัญหาเข้ามานะครับล่าสุดมีขอประนาม คุณพี่ขโมยหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่เอามา ต่อเติม เผลอแป๊บเดียวนะครับ2 ชั่วโมง <laughs> หายหมดเลยนะครับเอาไปไม่รู้จะใช้เป็นหรือเปล่าเครื่องมือผมตู้เชื่อมสว่านหินเจียน่าจะใช้เป็นไม่เป็นเอาไปขาย นะครับ ขอบคุณ คุณขโมยนะครับ ที่จะทำให้ผม จะได้ซื้อเครื่องมือใหม่นะครับ คลิปที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับ เป็นระบบควบคุมการทำงานของไฟ LED PCX นะครับ PCX 150 นะครับ ตัวผม ยังไม่เคยจับรถรุ่นนี้เลยนะครับรถราคาสูงนะครับ ไม่ได้แพงนะครับรถเท่าที่ดูแล้วเนี่ยโอ้โหใส่ไฟ LED ให้ด้วยนะครับข้อดีของ LED ต่างจากหลอดธรรมดายังไงนะครับ หลอดธรรมดาอายุการใช้งานสั้นนะครับ LED ยาวกว่า หลอดธรรมดากินไฟ ใช้พลังงานเยอะนะครับ หลอด LED ใช้พลังงานน้อยนะครับ แล้วทีนี้มาใส่ Unit Control นะกล่องควบคุมนะครับเข้าไปอีกก็ สั่งได้เลยนะครับ เราจะรู้ภายนอกสีสายไฟ สำหรับกล่องก็เป็นหน้าที่ของวิศวกร Honda ไปนะครับเขาก็ออกแบบมาดีนะครับ คนทนทาน อันนี้เป็นเทค2เทคแรกพูดผิดแล้วก็มี ผมเจอข้อผิดพลาดในการออกแบบวงจรของ Honda นะครับไม่ได้โทษนะครับแต่ว่ามัน เหมือนว่ามันไม่ครบเดี๋ยวท่านที่เป็นกูรูดูคลิปนี้ช่วยตอบนะครับท้ายๆคลิป นะครับจะมี ชุดควบคุมก็คือ dimmer switch นี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับไม่มีสายไฟเข้าไปในกล่องนะครับเดี๋ยวดู ทำไมต้อง ใส่สี เพราะว่าไฟล์ที่ส่งมาถ่ายปริ้นออกมาแล้วมันไม่ชัดนะครับก็เลยใส่สีช่วยเข้าไป เกือบเลอะนะครับ อ้าวก็เป็นข้อดีไปรู้สีสายไฟด้วยเดิมๆของ Honda นะครับเอาเริ่มจากแบตเตอรี่นะครับ ขั้วลบ สีเขียวนะครับ ขั้วบวกนะครับไฟออกจากแบตเตอรี่อันนี้คือ เริ่มจากชุดจ่ายไฟก่อนนะครับที่จะไปรีเลย์หลักไปสวิตช์กุญแจเขาออกแบบยังไงนะครับเหตุผล ไฟบวกสีแดงนะครับ สายสีแดงนะครับ ก็จะมีฟิวส์1 2 3 4ตัว PCX น่าจะมี4แล้วก็ที่เหลือ สำรองมั่งอะไรมั่งนะครับพอเปิด ในหน้างานหน้ารถมันไม่เป็นเหมือนในวงจรแต่นี้เราให้อินในวงจรนะครับ สายสีแดงแยกไป25แอมป์ ผ่านฟิวเปลี่ยนสีเป็นแดงขาวนะครับแดงเฉยๆแล้วเป็นแดงขาวไปรออยู่ที่รีเลย์คำว่ารีเลย์ยังไปไม่ได้นะครับต้องมีการ สั่ง contact ตรงนี้ลงมาก่อน contact มันลอยอยู่นะครับ อีกแยกหนึ่งเป็น10แอมป์นะครับ ผ่านฟิว10แอมป์แล้วก็แดงขาวเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดกุญแจตอนนี้ยังไม่เปิดกุญแจนะครับ อีกแยกหนึ่ง10แอมป์นะครับ ผ่านฟิวเสร็จเปลี่ยนสีเป็น เขียวอ่อนดำ เขียวอ่อนคาดดำนะครับ ไล่ลงไปแล้วมันไปไหน ตามมันไปนะครับย้ายมาปึ๊บ เข้าไปในกล่องนะครับ เรามีหน้าที่เช็คไฟเฉยๆแล้วก็สายขาดในไหมนะครับเส้นนี้นะครับเข้าไปในกล่องนะครับ อ้าวทีนี้จะเปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บมี2เข้า2ออก2นะครับสวิตช์กุญแจ ที่มาจากรีเลย์หลักเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ได้นะครับตอนนี้ พอเปิดกุญแจนะครับ ทำให้ไฟนี่ครับนี่นะครับผ่านฟิวส์10 แอมป์ตัวนี้นะครับแดงขาวเส้นนี้นะครับที่ไปสวิตช์กุญแจนะครับ ข้ามกุญแจมา แล้วก็ไปที่รีเลย์หลักนะครับลงกราวโครงอันนี้กราวแบบนี้กราวโครงนะครับสีเขียวธรรมดานะครับ กราวพิเศษก็จะมีหลายกราวนะครับเขียวคนละเขียวนะครับเขียวคาดอันนี้ รีเลย์ตัวนี้มีเขียวธรรมดา สรุปแล้วรีเลย์หลักมี4สายนะครับ ส่วนที่สร้างสนามแม่เหล็กก็คือ ดำขาวกับ ลงกาวเขียวนะครับมีเขียวดำขาว ออกดำนะครับเข้าแดงขาวนะครับ รีเลย์มี4ขั้วนะครับ ถอดมาก็จะเจอสีพวกนี้เราก็ไล่ตามนี้นะครับ ส่วนสร้างสนามแม่เหล็กอันนี้สะพานไฟนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บ เสี้ยววินาทีนะครับเกิดสนามแม่เหล็กโดดตับลงมานะครับ ไฟตัวนี้ก็ข้ามมาได้นะครับผ่านฟิวส์10 แอมป์อีกทีหนึ่ง เป็นสายสีดำนะครับ ผ่านสวิตช์กุญแจเปลี่ยนสีเป็นน้ำตาลนะครับนี่น้ำตาลนะครับสายสีน้ำตาลเป็นเมน PCX นะครับ สีน้ำตาลนี้ไปไหน ไปไหน สีน้ำตาลตัวนี้ก็จะไป มีแยกเอาไปใช้งานนะครับ แต่ด้วยเหตุผลใดก็ไม่รู้นะครับ เปิดกุญแจปุ๊บนี่แยกนี้ นะครับเดี๋ยวค่อยพูดนะครับว่าไปเอาปลายสายก่อนไปเลี้ยงกล่องนี่นะครับ สรุปแล้วไฟที่ไปถึงกล่องมี2เส้นนะครับก็คือน้ำตาลกับ เส้นนี่ข้างๆกันนี่นะครับ เขียวอ่อนดำนะครับ เขียวอ่อนดำนี่ไม่ผ่านสวิตช์ไม่ผ่านอะไรมาผ่านฟิวมาเฉยๆนะครับ10 แอมป์เพราะนั้นเวลาดูฟิวก็ ตัดปัญหาไปไม่ต้องไปจำมาดูทุกตัวนะครับฟิวขาดหรือเปล่านะครับ ไฟหน้าไม่ติดนะครับ น้ำตาล มาดูส่วนแยกนะครับแยกแรกนะครับ นี่ผมว่าแยกแรก ลักษณะต่อแยกออกมาเป็นสีดำนะครับไม่ใช่สีน้ำตาลนะครับตรงนี้เขาคงเอาเทปพันไว้เรามองไม่เห็นแต่ว่าเอาไปใช้งาน เมื่อเปิดกุญแจแยกนี้เป็นดำนะครับไปไหนครับ ไปชุดไฟหน้า ชุดไฟหน้าชุดนี้ก็คือ position light นี่ ประมาณว่าเป็น ไฟหรี่นะครับ ชุดไฟหน้ามันก็จะติดไฟหรี่นะครับ เปิดกุญแจติดเลยนะครับแล้วก็ไปชุด ต่อ ขนานกันอย่างนี้นะครับอันนี้ชุดไฟหน้านะครับเห็นไหมครับมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่า ปริ้นออกมาจากไฟล์แล้วมันได้แค่นี้นะครับ เป็นที่เครื่องปริ้นหรือเปล่าเดี๋ยว แล้วก็ชุดไฟท้ายนะครับนี่ผมแปลภาษาด้วยนะครับตอนแรกไม่เข้าใจใช้แอปแปลช่วยนะครับ tail light tail light ตัวนี้นะครับ แต่ สาย ดำมันเป็นดำนะครับไม่น้ำตาลแต่ต่อแยกมาจากสายน้ำตาลสายเมนนะครับแต่บางจุดยังเป็นสีน้ำตาลอยู่นะครับ เฉพาะไฟหรี่ท้ายนะครับตัวนี้เป็นดำแล้วก็ไปที่ ชุดไฟหน้านะครับแสดงว่าไฟหน้ามีไฟหรี่อยู่ติดอยู่ หลอดหนึ่งสองหลอดก็ว่ากันไปนะครับก็ต่อขนานกันไป นะครับ ตามมันลงไปอีกน้ำตาลเอาเส้นนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็นดำ ตัวนี้ก็ เป็นสายสีดำเหมือนกันนะครับไป อ่านว่า license light เนี่ย ผมก็ไฟอะไรวะ ก็เลยแปลภาษาออกมานะครับ ไฟใบอนุญาต แอปแปลเป็นไฟใบอนุญาต ผมก็ถึงบางอ้อนะครับอ๋อ นะครับ ไอ้ดำเส้นนี้ไปไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ก็ไม่ติดป้ายทะเบียนไม่อนุญาตนะครับโดนจับนะครับ ก็ใช้กราวธรรมดานะครับลงโครงเขียวธรรมดานะครับอันนี้ พวกนี้ยังไม่ได้ใช้กล่องควบคุมนะครับมีไฟหรี่ ท้ายกับไฟหรี่ ชุดไฟหน้าแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ไม่ได้ผ่านกล่องนะครับ แยกนี้แหละ แยกนี้เป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับไปที่สวิตช์ stop เบรกนะครับ stop เบรกหน้าหลัง stop เบรกหน้า stop เบรกหลังต่อขนานกันอยู่นะครับแบบนี้ แล้วก็กำเบรกกำอันเดียวก็ได้กำสองอันก็ได้ก็ออกเป็น สายไฟที่ออกมานะครับ เป็นเขียวเหลืองนะครับ เขียวเหลืองก็ต่อไปขนานกัน ไปไหนเขียวเหลืองก็ไปที่หลอดไฟท้ายครับไฟเบรก ไฟเบรกก็ติดนั่นเองนะครับกำเบรกก่อนสตาร์ทบังคับอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ผ่านกล่องนะครับ ทีนี้ที่เอามาจากกล่องก็มีชุดไฟท้ายเนี่ยมันก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช่ไหมครับ พูดถึงชุดไฟท้ายก่อนก็ได้นะครับ ส้มซ้ายฟ้าขวานะครับ Honda เห็นไหมครับแต่ว่ามันเป็นส้มมีคาดนะครับ ชุดไฟหน้ากับชุดไฟท้ายสีส้มเหมือนกันแต่คนละคาดนะครับดูนะครับ สีฟ้าส้มซ้ายฟ้าขวาสีฟ้าข้างขวานี่นะครับ ลงกราวเขียวโค้งเหมือนกัน เขียวธรรมดานะครับ ก็ ฟ้านี่มัน คาดขาวนะครับ ไรบู ไว้นะครับ ฟ้าขาวนะครับ ข้างขวาล่ะ ข้างซ้ายล่ะก็ส้มขาวนะครับ สองเส้นนี้ออกมาจากกล่อง ชุดไฟท้ายนะครับส้มขาวกับฟ้าขาวแล้วก็ผ่านหลอด LED แล้วก็ลงกราวเขียว ลงกราวร่วมนะครับ เขียวธรรมดานะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบกับชุดไฟหน้านะครับ หลอดไฟเลี้ยวข้างหน้าด้านหน้านะครับมันก็มีซ้ายมีขวาเหมือนกัน ส้มซ้ายฟ้าขวานะครับนี่ส้มแต่เป็นคาดดำนะครับชุดไฟหน้า ส้มคาดดำ ฟ้าคาดดำนี่นะครับเส้นนี้ ผ่านหลอด LED แล้วก็ลงกาว ลงกาวเขียวเฉยๆเหมือนกันนะครับไม่ได้เขียวคาดนะครับ แต่ที่มีเขียวคาดเป็นหลอดไฟหน้านะครับหลอดไฟหน้าใส่ไฟสูงไฟต่ำก็คือ สรุป เหมือนกันกับชุดไฟท้ายก็คือเอาไฟออกมาจากกล่องนะครับ อันนี้ชุดไฟหน้านะครับ ชุดไฟหน้าก็มีไฟหรี่ ไฟหรี่อาจจะใส่2หลอดนะครับซ้ายขวา แอบไว้หน่อยเปิดกุญแจแล้วติดเรืองแสงนะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็หลอดไฟเลี้ยว นะครับแต่ทั้งหมดนี้เป็น LED นะครับหลอด LED เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ไฟต่ำไฟสูงนี่คือชุดไฟหน้านะครับ แต่ก็เอามาจากกล่องนะครับ สั่งปล่อยไฟมาจากกล่องนะครับ อันนี้คือชุดไฟหน้านะครับ ไฟสูงก็ นี่นะครับ High Beam High Beam นี่น้ำเงินคาดดำนะครับ นี่ ผมไม่ใส่สีนะครับเพราะว่ามันจะเลอะเกินไปใส่เยอะมันก็เลอะนะครับ เป็นน้ำเงินคาดดำนะครับ ไฟสูงออกมาจากกล่อง ไฟต่ำ ขาวนะครับ เราก็คุ้นเคยอยู่แล้วรถสมัยก่อนรถฮอนโนวารถดีมรถอะไรมัน เวฟพวกนี้นะครับ ไฟสูงสีน้ำเงินไฟต่ำสีขาวนะครับแต่ว่านี่มัน LED ก็ขาวคาดดำนะครับ อาศัยเขาเดิมอยู่นะครับ ทีนี้ กราวมันไม่ใช่เขียวธรรมดานะครับ คนละกราวนะครับถามว่าต่อกันได้ไหม ตามวงจรก็ต่อได้นะครับต่อใส่เขียวธรรมดาก็ได้ก็คือโครงเหมือนกันนะครับ ผ่านหลอดเสร็จแล้วกราวเป็น เขียวขาว เป็นกราวชุดไฟหน้านะครับ ก็ หาก ดูทีเดียวก็สับสนก็ไม่เป็นไรนะครับเจอปัญหาค่อยมาเปิดดูอีกรอบก็ได้นะครับคลิปแต่หาให้เจอนะครับใน playlist เปิด playlist นะครับ อันนี้ส่วนของไฟหน้าและไฟท้าย ต่อไปที่ไปโชว์ที่เรือนไม้นะครับ ก็มี3หลอดนะครับ ก็มีหลอดไฟเลี้ยว เตือนไฟเลี้ยวนะครับคำว่าโชว์คือไปเตือนเฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้มัน มีเตือนไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วก็ ซ้ายหลอดขวาหลอดแล้วก็เตือนไฟสูงนะครับ ทั้ง3เส้นนี่เอามาจากกล่องนะครับ ก็มี ไฟเลี้ยวข้างขวานี่ขาวแดงนะครับ ไฟเลี้ยวข้างซ้ายขาวน้ำ เงิน เตือนไฟสูงนี่ น้ำเงินขาวนะครับสลับสีนะครับ เห็นไหมครับบางทีเราก็ไม่ต้องไปจำก็ได้สีหรือจะจำก็ไม่ผิดนะครับ อันนี้คือ ชุดเตือนที่ส่งไปเรือนไมล์นะครับ ต่อไป กราวของกล่องนี่ เขียวน้ำตาลนะครับ มีโครงเป็นเขียวก็ลงโครงเหมือนกัน มาชุดควบคุมนะครับชุดสั่งการนะครับชุดสั่งการก็มีก็คือสวิตช์แฮนด์นะครับ PCX มีไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ Hazard Switch นะครับผมก็แปลภาษาออกมา ดูตอนแรกก็งงพยายามแกะวงจรอยู่หลายวันนะครับคุยจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็มาสวิตช์ไฟเลี้ยว แล้วก็สวิตช์ไฟหน้านะครับสูงต่ำ นี่อยู่ตรงนี้นะครับว่า หากท่านดูคลิปนี้ดูนะครับว่า สายไฟมันหายไปไหนนะครับเส้นหนึ่งอาจจะมีความผิดพลาดของ วิศวกรที่เขียนแบบนะครับ ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการ เชื่อมสายต่อสายนี่ ดูนะครับสวิตช์สูงต่ำนะครับ ไฟสูงสีน้ำเงิน นะครับ นี่นะครับ ออกมาจากกล่องนะครับ ไฟต่ำหายสีขาวน่าจะเป็นสีขาวแต่ไม่มีไม่วาดนะครับ จุดนี้ จุดที่ไฟออกมานี่ น้ำตาลน้ำเงินนี่ น้ำตาลน้ำเงิน แล้วไปต่อร่วม เขียวน้ำเงิน ได้ยังไง ตรงนี้ อย่างนี้ต่อจุดร่วมใช่ไหมครับ น้ำตาลน้ำเงิน น่าจะผิดตรงนี้นะครับน่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นไฟต่ำหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่มีโชว์นะครับ แล้วก็ น้ำตาลน้ำเงิน green blue นะครับ green blue มันต่อมาใส่สวิตช์ ไฟเลี้ยวด้วยใส่สวิตช์ไฟฉุกเฉินด้วยนี่ถูกต้องนะครับ เส้นนี้แต่ว่า คิดว่าผิดนะครับ หรือว่าไม่ผิดยังไงผู้รู้นะครับท่านที่ดูคลิปอยู่ก็ลองหรือผมติดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูล อีกรอบหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับมีปัญหานะครับ ไฟสูงต่ำก็เดิมๆเราก็คุ้นสีสายมันก็ ไฟสูงสีน้ำเงินไฟต่ำสีขาวนะครับ ตัวนี้ LED ก็สวิตช์ควบคุมก็เป็นน้ำเงินเฉยๆ ที่สวิตช์นะครับสวิตช์แฮนด์นะครับ สวิตช์ไฟสูงต่ำ High เห็นไหมครับ High น้ำเงิน ถูกต้อง Low ไม่มีบอกไม่มีสายเขียนออกไปเข้าตรงไหนนะครับ แล้วก็ gray เทาน้ำเงิน ไม่ใช่น้ำตาลนะพูดผิดนะเมื่อกี้อันนี้ gray เทา GR นี่มัน gray นะครับ <coughs> ภาษาอังกฤษตัวย่อมัน GR gray เทานะครับ แต่ตัวนี้เป็น เท่าที่ดู มันก็เป็น กรีนน้ำเงินอะไร นะครับ ก็ออกมาจากกล่องเดี๋ยวอาจจะไปดูหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่หมดพอดีถ่ายทำ ตรงนี้มีปัญหานะครับไฟขอทาง มีไฟขอทางก็ไม่มีอะไรครับก็ ส้มซ้าย สีส้มก็มาจากกล่องฟ้ามาจากกล่องตรงกลางเป็น เขียวน้ำเงินมาจากกล่องนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ขนานกับสวิตช์ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็สีปกติไม่มีคาดนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มีปัญหาก็จะ ดูรายละเอียดอีกทีแล้วก็อาจจะมีคลิปเพิ่มนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ยังคิดถึงทุกท่านขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เหมือนผมนะครับ4 ปีแล้วขายังไม่หายนะครับ มีปัญหาเยอะมากตอนนี้ส่วนตัวนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ แบตหมดแบตหมด